สนามบินนาริตะกับสนามบินฮาเนดะเป็นสนามบินคู่แฝดของโตเกียว หลายคนสงสัยว่ามันต่างกันยังไง แล้วมันเหมือนกับดอนเมืองและสุวรรณภูมิในบ้านเราไหม คลิปนี้ผมสรุปให้จบเลย ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับฮาเนดะก็เหมือนดอนเมือง เป็นสนามบินเก่าที่อยู่ใกล้ๆเมืองมาก ส่วนนาริตะก็เหมือนสุวรรณภูมิที่เป็นฮับใหญ่สร้างทีหลังและอยู่ไกลออกไป character ของฮาเนดะคือสนามบินในเมือง จุดเด่นคือใกล้และสะดวกสุดๆ แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็ถึงใจกลางโตเกียวแล้ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินทางนานๆ หรือคนที่ยอมจ่ายแพงกว่านิดหน่อยเพื่อซื้อเวลา ส่วน character ของนาริตะคือ ประตูสู่โลกภายนอก เป็นสนามบินนานาชาติขนาดใหญ่ flight จากทั่วโลกจะเยอะกว่า และที่สำคัญตั๋วเครื่องบินที่มาลงนาริตะมักจะมีราคาถูกกว่าครับ แต่จุดที่แตกต่างจากบ้านเราก็คือ เดี๋ยวนี้ฮาเนดะมีไฟลท์บินอินเตอร์เยอะมาก โดยเฉพาะไฟลท์พรีเมียมหรือไฟลท์ดึกๆทำให้การแข่งขันสูงมากครับ ไม่ได้มีแค่สายการบิน low cost เหมือนดอนเมืองอย่างเดียว สรุปเลย ถ้าคุณเจอไฟลท์ลงฮาเนดะในราคาที่รับได้ เลือกฮาเนดะเลยครับ คุณจะประหยัดเวลาเดินทางไปได้เยอะมาก แต่ถ้าไฟลท์ลงนาริตะถูกกว่าแบบเห็นเห็นๆและคุณไม่รีบนาริตะเป็นตัวเลือกที่ดีและคุ้มค่าครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบสนามบินไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยครับ